สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการจัดการ Attribute และการจัดการ Attribute Set นะครับ หลังจากที่เรารับรู้ประโยชน์แล้วว่า Attribute เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ดูวิดีโอเรื่องประโยชน์ของ Attribute นะครับ แนะนำให้ดูประโยชน์ของ Attribute มาก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะพาไปจัดการ Attribute จริงๆนะครับ ก็คือทั้งการเพิ่ม Attribute แล้วก็การจัดการ Attribute Set แล้วเราก็จะไปต่อที่วิดีโอถัดไปก็คือการเพิ่มสินค้านะครับ วิดีโอนี้ผมก็จะพาไปดูว่า Attribute จริงๆแล้วเนี่ยที่ระบบหลังร้านหน้าตามันเป็นยังไง แล้วเราจะมีวิธีการสร้างยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมพาไปที่ Catalog นะครับ แล้วก็ Product เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าใน Product ที่เราจะลงเนี่ยมันมี Attribute อะไรอยู่แล้วบ้างนะครับ สมมติผมเข้ามาแล้วผมกด Add Product ไปหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลทั่วไปที่เราต้องกรอก จะเห็นได้ว่าเราต้องเลือก Attribute Set ด้วยนะครับ Attribute Set ก็มีหลายอย่างนะครับ มี Default มี Back มี Bottom นะครับ Attribute Set เหล่านี้นะครับ ก็คือการจัด Attribute เนี่ยเป็นกลุ่มๆ เพื่อที่จะได้แบ่งสินค้าเนี่ยได้ง่ายๆ ดูง่ายนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมี Attribute ต่างกัน อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ Attribute Set ชื่อว่า Default มันก็จะมี Product Name นะครับ เป็น Attribute แบบ Text Field นะครับ Text Field ก็คือช่องกรอกช่องเดียวอย่างนี้ เอส เค ยู นะครับ เป็น Attribute แบบช่องกรอกเป็น Text Field เหมือนกัน มี Price ราคานะครับ มี Tax ภาษีเป็นแบบ drop down นะครับ มี Quantity มี Stock Status นะครับ มีหลายอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งพวกช่องกรอกเหล่านี้เราเรียกมันว่า Attribute เราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลด Attribute ตามใจเราได้นะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเพิ่มหรือลด Attribute เนี่ย เราต้องวางแผนก่อนนะครับ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบ่งกลุ่มได้ถูกนะครับ สมมุติผมมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมข้อมูลสินค้าละ ผมมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นแรมนะครับ เป็นแรม แรมก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ความจุประมาณ สิบหก จิก แรมมี Attribute อะไรบ้าง ก็มีชื่อสินค้า มีแบรนด์นะครับ มีโมเดลนะครับ โมเดลก็คือชื่อรุ่นนะครับ ชนิดของแรมเป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ความจุ สิบหก จิกนะครับ มีแรมบัส มีหลายอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้ผมอยากให้เวลาที่ผมลงสินค้าเป็นแรมตัวเนี้ย สามารถที่จะฟิลเตอร์กรองด้านข้างได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะฟิลเตอร์กรองด้านข้างได้ด้วย สมมติผมเข้าไปสินค้าตัวหนึ่ง ผมอยากจะให้มันฟิลเตอร์ได้ด้วยอาจจะฟิลเตอร์ตามความจุก็ได้นะครับฟิลเตอร์ตามความจุก็ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่น สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมไปเพิ่ม attribute set ไว้ก่อนนะครับโอเค ผมไปที่ store นะครับ แล้วก็ไปที่ attribute set นะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่มี attribute set อะไรที่ RAM น่าจะไปอยู่ได้เลยนะครับ อ่ะโอเค ผม add attribute set เข้ามาครับผม แล้วก็ตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อมันว่า attribute set ชื่อว่า RAM ละกันนะครับ ชื่อว่า RAM based on based on หมายถึง ให้ไปดึง attribute set จากตัวไหนมาเป็นพื้นฐานนะครับ ผมเลือกจาก default นะฮะ โดยปกติเราก็จะเลือกจาก default เว้นแต่ว่าเออ attribute set ที่เราสร้างไว้เนี่ยมันใกล้เคียงกัน เราก็เลือกจากตัวอื่นก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเลือกจาก default แล้วก็กด save ไปทีหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าเราก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ที่หน้านี้จะถูกแบ่งออกเป็น สาม คอลัมน์นะครับ ก็คือซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นชื่อของ attribute set นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ ตรงกลางนะครับ จะเป็นกลุ่มกลุ่มก็คือ attribute set ที่เราใช้นะครับ attribute set ที่เราใช้ ส่วนฝั่งขวามือก็คือ attribute set ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะเพิ่มลด จะเห็นว่าถูกแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ มี general มี content มี bundle item มี image นะครับ มี search engine optimization นะครับ attribute เรามีอยู่หลายตัว ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มลดได้นะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มกลุ่มนะครับ ก็แค่ add new นะครับ add new ก็จะมีข้อมูลเป็นกลุ่มใหม่เข้ามา เราลองไล่ดูนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ มันมี attribute ที่เราไม่น่าจะได้ใช้ใน RAM นะ ก็คือพวก dimension นะครับ กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าจะได้ใช้ ผมลากออกมาเก็บนะครับ ลากออกมาเก็บ จะเห็นว่ามี attribute บางตัวที่มีจุดสีแดงๆ อยู่ตรงมุมล่างซ้ายนะฮะ ตรงนี้ก็คือ attribute ที่เราลากไปเก็บไม่ได้ เป็น attribute พื้นฐานของสินค้าตัวนั้นนะครับ ผมก็ลากพวก dimension ไปเก็บ แล้วผมก็ save นะครับ save ผมก็จะได้ attribute set มาละ ชื่อว่า RAM ลองไป add สินค้าดูสักรอบนะฮะ catalog แล้วก็ product กด add product ครับผม เลือก Attribute Set ที่เราสร้างไว้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ Attribute Set Default จะเห็นว่ามี length นะฮะ length width height นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Attribute Set ที่เราสร้างใหม่ชื่อว่า RAM จะเห็นว่าพวก length width height เนี่ยหายไปละ เพราะว่าเหล่านั้นเราลากไปเก็บนะครับ ไม่ได้ใช้ โอเค อันนี้ก็เป็นการจัดการ Attribute Set แบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมอยากจะสร้าง Attribute เพิ่มนะครับทำยังไงนะครับ วิธีการเพิ่ม Attribute ใหม่ทำดังนี้นะครับ ไปที่ Store นะครับ แล้วก็มากลุ่มของ Attribute นะครับ เลือก Product นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เรามี Attribute อยู่เยอะแยะเลยนะครับ เป็น Attribute ที่เราเพิ่มไว้ หรือว่าเป็น Attribute ที่ตัวระบบมันมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กด New Attribute นะครับ กด New Attribute เดี๋ยวไปดูข้อมูลสินค้าเรานิดนึงนะครับ ข้อมูลสินค้าเราเป็น แรม นะครับ มีพวกความจุแล้วก็ชนิด แรม นะครับ ซึ่งผมวางแผนไว้ว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยฟิลเตอร์สินค้าได้ด้วยว่าอ๋ออาจจะมีความจุหรือชนิดแรมอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ ให้ลูกค้าเลือกได้ด้วยนะครับ ผมก็มาตั้งก่อนนะครับ อาจจะใช้คำว่าขนาดของแรมแล้วกันครับผม ขนาดของแรม ช่องต่อมาก็คือ Catalog Input Type for Store Owner ก็คือช่องสำหรับกรอกข้อมูลสำหรับแอดมินนะครับ เราก็ต้องมาเลือกก่อนว่าเราอยากได้ช่องกรอกข้อมูลเป็นแบบไหน ซึ่งก็มีอยู่หลายแบบนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่ text field text field ก็คือช่องกรอกข้อมูลแบบช่องเดียวอย่างนี้นะครับ text area text area ก็คือช่องกรอกข้อมูลแบบเป็นหลาย ๆ บรรทัดนะครับ เป็นแบบ date วันที่นะครับ เลือกวันที่ก็ได้ หรือว่าเป็น yes no นะครับ ให้เลือก yes no multiple select multiple select ก็คือให้เราเลือกได้หลาย ๆ ค่านะครับ ที่ใช้บ่อย ๆ ก็มี drop down ด้วย drop down ก็ลักษณะนี้นะฮะ drop down ลงมาแล้วเราก็เลือกอีกทีนะครับ เป็นแบบ price ก็คือราคานะครับ media image ก็คือเอาไว้อัปโหลดรูปนะครับ แล้วก็มี fix product tax fix product tax ก็คือเป็นภาษี อาจจะเป็นภาษีของสินค้าตัวนี้มันไม่เหมือนสินค้าตัวอื่นนะครับ ก็เลยทำ fix product tax เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีตัว Visual Swatch Visual Swatch นี่จะเพิ่มมาใน Magento สอง นะครับ Magento หนึ่ง ไม่มีนะฮะ Visual Swatch ก็คืออตัวเลือกที่เป็นรูปภาพนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่หน้าร้าน แบบนี้นะก็คือมีสีนั่นเอง มีสีก็เรียก Visual Swatch นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ Text Swatch Text Swatch ก็เป็นตัวเลือกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลักษณะของ text นะครับ แบบนี้นะครับนะผมอยากได้ความจุของแรมเนี่ยเป็นลักษณะของ text swatch นะครับ ผมอยากได้หน้าตาแบบนี้ ผมก็เลือกเป็น text swatch นะครับ value required ก็คือตัวขนาดของแรมหรือว่า attribute ที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยจำเป็นต้องกรอกข้อมูลไหมนะครับ ถ้าเราตอบ yes นะครับ ถ้าเราไม่กรอกข้อมูล มันจะเซฟสินค้าตัวนี้ไม่ได้ เราต้องกรอกข้อมูลก่อนนะครับ value required ผมก็ตอบเป็น no ไปแล้วกันนะครับ ยืดหยุ่นหน่อยนะครับ Update product preview image นะครับ หมายความว่าถ้าเลือกขนาดของแรมแล้วให้เปลี่ยนรูปสินค้าตัวหลักด้วยไหมนะครับ อันนี้จะเหมาะกับสินค้าที่เป็นพวกเสื้อผ้า แล้วก็มีหลาย ๆ สีนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ สี สมมติผมเลือกเป็น Visual Swatch แล้วก็ไปลงพวกสีแดง สีเหลือง สีเขียว เวลาเลือกสินค้าที่เป็นสีต่างๆ เหล่านี้ ให้รูปสินค้าหลักเปลี่ยนด้วยไหมนะครับ ถ้าเราตอบ yes รูปสินค้าหลักก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ในที่นี้นี่ผมทำเป็น text swatch ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มา add swatch กัน add swatch ก็คือ add ตัวเลือกนั่นเอง ว่าขนาดของแรมเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นพวกสีหรือว่าเป็นไซส์ของเสื้อผ้าเราก็มา add เหมือนกันนะครับ โอเค swatch ก็เป็น สิบหกจิกนะครับ สิบหกจิกะไบต์เริ่มต้นที่สี่จิกแล้วกันนะครับความจุสี่จิกนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับแปดจิกนะครับสิบหกจิกสี่จิกแปดจิกสิบหกจิก มันสามารถติ๊กค่า default ไว้ได้ด้วย ค่า default ก็คือถ้าเราลงสินค้าเนี่ย เราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ เป็นค่า default ไว้ description เป็นคำอธิบายนะจะเห็นว่ามันมีอยู่ สอง ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่ง admin admin คือเราที่เป็นเจ้าของร้านเห็นตอนที่เราลงสินค้านะครับ แล้วก็มีฝั่ง default store view default store view ก็คือฝั่งหน้าร้านนะครับ ที่ลูกค้าเห็น เราอาจใช้คำต่างกันก็ได้นะครับ ระหว่าง admin แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นที่หน้าร้าน ในที่นี้เนี่ยผมไม่เห็นเป็นค่าเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่เป็นฝั่งแอดมินอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้ไม่ใส่ก็ได้ มันจะดึงค่าจากฝั่งแอดมินไปแสดงเองนะครับ ผมกดค่า default เป็นแปดจิกไว้แล้วกันนะครับ ทีนี้เลื่อนลงมานะครับ มันจะมี advanced attribute property นะครับสำหรับการตั้งค่าแบบละเอียดของ attribute ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ Attribute code นะครับ Attribute code ก็มันคือความจุของ RAM Attribute code เนี่ยเราต้องตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ห้ามมีช่องว่างนะครับ เราอาจจะใช้ underscore ได้นะครับ แต่ว่าใช้ขีดกลางไม่ได้ ความจุของของ RAM อาจจะเป็นผมอาจจะตั้งเป็น RAM size แล้วกันนะฮะ Scope Scope หมายถึงว่า attribute ตัวนี้เอาไปแสดงได้ที่ไหนบ้างนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกอยู่ สาม อย่าง ก็คือ Store View เว็บไซต์ แล้วก็ Global Store View ก็คือสำหรับเว็บไซต์ที่มีหลายภาษานะครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เขาเรียกพวกนี้ว่า Store View Store View ไทย Store View อังกฤษนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกเป็น Store View เนี่ย มันก็จะแสดงได้แค่ภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับ จำกัดค่อนข้างจำกัด ถ้าเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็คือ ถ้าเราใช้หลังบ้านเดียวกัน แล้วมีหลายเว็บไซต์เนี่ย attribute ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย ก็จะใช้ได้แค่เว็บไซต์เดียวนะครับ ผมเลือกเป็น global แล้วกัน global ก็คือไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับ ใช้ได้หมดเลย และหากจะลงสินค้าเป็นแบบ configuration ต้องเลือก scope ตรงนี้เป็น global ด้วยนะครับ ผมเลือกเป็น global unique value unique value ค่า default มันจะเป็น no นะครับ ก็คือ attribute ตัวนี้ใช้กับสินค้าตัวอื่นๆได้ไหมนะครับ ถ้าเราตอบเป็น no ไว้เนี่ย มันก็จะใช้กับสินค้าได้หลากหลายตัวนะ สมมุติเรามี แรม แปด กิก กับ แรม สิบหก กิก เราก็สามารถลงโดยใช้ attribute ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเราตอบเป็น yes เมื่อไหร่นะครับ attribute ตัวนี้จะใช้ได้กับสินค้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยเหมาะนะแบบนั้น ผมก็เลยตอบ no ไว้นะครับ Input validation for store owner ตรงนี้จะเห็นว่ามันเลือกไม่ได้เป็นสีเทาอยู่ เพราะว่าตอนนี้เราสร้าง attribute แบบ text swatch text swatch มันมีข้อมูลที่ต้องเลือกอยู่แล้วก็คือ สี่ แปด สิบหก นะฮะ ถ้าเราเลือกชนิดของ attribute เป็นแบบใหม่ก็คือ text field นะ สมมติผมเลือกเป็น text field เลื่อนลงมา จะเห็นว่า input validation for store owner เนี่ย มันสามารถเลือกได้ มันคืออะไร มันก็คือการตรวจสอบข้อมูลที่ลูกค้า เอ้ย ที่เจ้าของร้านกรอกเข้ามา มันก็คือการตรวจสอบข้อมูลที่เจ้าของร้านได้กรอกเข้ามานะครับ สมมุติเราเลือกเป็น decimal number ก็คือให้เป็นตัวเลขเท่านั้น มีทศนิยมก็ได้นะครับ integer number นะครับ ก็คือเป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้น หรือเป็นอีเมลก็กรอกได้เฉพาะอีเมลเท่านั้น เป็นการตรวจสอบข้อมูลว่าให้กรอกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเลือกเป็น none เนี่ยก็คือกรอกได้หมดนะครับ ผมย้อนกลับไปเลือกตัว attribute เป็น text swatch เหมือนเดิมนะครับ โอเค Add to column option นะครับ Add to column option ถ้าตอบ yes ตรงนี้นะครับ attribute ตัวนี้นะครับ จะไปแสดงที่ตัว product grid ด้วยนะครับ product grid product grid คืออะไร product grid ก็คือหน้า catalog แล้วก็ตรงนี้นะมันจะขึ้นตรงนี้ ถ้าเราตอบ yes นะครับ ผมก็ตอบ yes ไว้ Use in filter option นะครับ ก็คือให้ attribute ตัวนี้เป็นตัวกรองที่ฝั่งซ้ายมือหรือไม่นะครับ มันก็จะไปแสดงตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเหมือนกับซ้ายนี้นะครับ โอเค มาที่แท็บต่อมานะครับ manage label นะครับ manage label ก็คือมันก็จะขึ้น default store view นะครับ ก็คือชื่อนั่นเอง ชื่อของ attribute ตัวนี้ที่จะไปแสดงที่หน้าเว็บนะครับ จะเห็นว่าเขามีตัวอย่างให้ว่า size หรือ color นะครับ มันก็จะไปขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้ ผมตั้งค่าเป็นขนาดของแรมแล้วกันนะครับ ภาษาไทยแล้วกันเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็มี storefront property นะครับ แท็บต่อมา storefront property เป็นการกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมสำหรับ attribute ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็จะมี use in search นะครับ use in search ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ search ด้วยความจุของแรมได้หรือไม่นะครับ ถ้าตอบ yes มันก็จะเก็บข้อมูลไปด้วยนะครับ use in search เนี่ยไม่ควรเลือกเป็น yes ใน attribute ทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ database เราบวมได้ เลือกเท่าที่จำเป็นนะครับ ถ้าเราเลือก use in search เป็น yes แล้วมันจะมี search weight เพิ่มขึ้นมานะครับ search weight ก็คือค่าน้ำหนัก ค่าน้ำหนักของเจ้าตัว attribute ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่าเรามี attribute หลายตัวนะครับ เราใช้ use in search เหมือนกันเนี่ย ถ้าเวลาแสดงผลการค้นหาเนี่ย สมมุติมีหลายคำค้น มันจะให้ค่าความสำคัญกับคำค้นไหนมากกว่า ก็ขึ้นอยู่กับ search search weight นะครับ search weight ค่ายิ่งมากนะฮะ ยิ่งมีความสำคัญนะตัว search weight นะสมมติผมให้ search weight สิบ แสดงว่าสมมติผม search ขนาดของแรมพร้อมกับชื่อยี่ห้อหรือชื่อแบรนด์อย่างเงี้ย มันก็จะเอาขนาดของแรมมาก่อน เพราะว่าขนาดของแรมเนี่ยมันมี search weight มากถึง สิบ นะครับ ตรงนี้ผมเอาเป็น หนึ่ง แล้วกันนะฮะ Visible in Advanced Search คือตัว Magento เนี่ย นอกจากจะมีตัว Search ช่อง Search ตามปกติแล้วนะครับ ยังมีช่อง Search แบบ Advanced ถ้าเราตอบตรงนี้เป็น yes นะครับ ตอบตรงนี้เป็น yes ใน Advanced Search ลูกค้าก็จะสามารถเลือกได้เลยว่า คลิกเลือกได้เลยว่า อ๋อ เอาแรมขนาด สิบหก กิกนะครับ เอาแบรนด์ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Search นะครับ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะฮะ ถ้า use in Advanced Search ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมตอบเป็น no ไปแล้วกันนะครับ Comparable on Storefront ก็คือเอา attribute ตัวนี้ไปเปรียบเทียบสินค้าได้หรือไม่นะครับ มันเป็นสเปคของ RAM นะก็น่าจะตอบเป็น yes ไปนะครับ เปรียบเทียบสินค้าได้นะครับ ต่อมานะครับ use in layer navigation นะครับ use in layer navigation ก็คือฟิลเตอร์ตัวนี้เอาไปใช้งานใน layer navigation ได้หรือไม่ layer navigation ก็คืออะไร ก็คือตรงนี้แหละนะครับเขาเรียก layer navigation นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า filter นะครับ ถ้าเราไม่เลือกตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะฮะ เราตอบเป็น yes ไปนะครับ Use for promo rule condition ก็คือ attribute ตัวนี้เอาไปใช้งานในการออกโปรโมชั่นได้หรือไม่นะครับ เช่น ถ้าเราตอบเป็น yes ไป เราอาจจะตั้งโปรโมชั่นไปว่า ถ้าซื้อแรมตั้งแต่ความจุ สิบหก กิกขึ้นไปได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็สามารถเอา attribute ตัวนี้ไปตั้งเป็นเงื่อนไขในการออกโปรโมชั่นได้นะครับ ในที่นี้ไม่น่าจะมีออกโปรโมชั่นตามความจุแรมมา ผมก็ตอบ no ไป Visible on catalog page on storefront นะครับ attribute ตัวนี้ให้มันโชว์ที่หน้าเว็บไหมนะครับ ถ้าเราตอบ no เนี่ยมันก็จะไม่โชว์นะ โชว์แบบไหนก็คือโชว์เป็นตารางนั่นเองนะครับ โชว์เป็นตารางข้อมูล ผมก็ตอบ yes ไปนะ ตรงนี้ได้ใช้ Use in product listing ก็คืออนุญาตให้เราสามารถเรียงสินค้าตาม attribute ตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าเราตอบ yes เจ้าของร้านก็จะสามารถเรียงสินค้าตามขนาดของแรมได้นะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือ use for sorting in product listing นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเรียงสินค้าโดยลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับ ถ้าเราตอบ yes มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ sort by ลูกค้าก็จะสามารถเลือกความจุแรมได้นะครับ ผมตอบตรงนี้เป็น yes แล้วกันนะครับ หมดแล้วนะครับ การสร้าง attribute เราก็กด save attribute นะครับ เราก็จะได้ attribute เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อว่า RAM เดี๋ยวผม search แป๊บนึงนะ ชื่อว่า RAM size นะครับ หรือว่าขนาด RAM นะครับ ทีนี้ถามว่า attribute ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเอาไปใช้งานได้เลยไหมนะครับ ยังนะครับ ยังใช้งานไม่ได้จนกว่าเราจะจัดเข้า attribute set นะครับ เราย้อนกลับไปจัด attribute set นิดนึงนะครับ มาที่ store นะครับ แล้วก็ attribute set นะครับ ผมมาที่ attribute set ที่สร้างไว้แล้วก็คือ RAM นะครับ พอกดเข้ามาใน attribute set นะครับ ที่เราเพิ่มไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าตรง unassigned attribute เนี่ย จะมี attribute ชื่อว่า RAM size เพิ่มเข้ามานะครับ ผมก็ลากมาใส่นะครับ ตรงกลางนะครับ เอาไว้สักแถวใต้ เอส เค ยู ก็ได้นะ จะได้หาง่าย ตัวไหนไม่ได้ใช้ผมก็ลากไปเก็บนะครับ ลากไปเก็บ ตัวไหนไม่ได้ใช้ก็ลากไปเก็บนะครับ ตัวที่ลากได้ก็คือตัวที่ไม่มีจุดสีแดงๆอยู่นะครับ โอเค จากนั้นผมก็กด Save นะครับ ครับผม แค่นี้ก็สิ้นสุดการเพิ่ม Attribute เข้าไปอย่าง Attribute Set นะครับ เราลองมา add สินค้าดูสักตัวนะครับ มาที่ Catalog แล้วก็ Product กด Add Product นะครับ เลือก Attribute Set เป็น RAM นะครับ จะเห็นว่าเราจะมีขนาด RAM หรือว่า RAM Size ให้เลือกแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในเรื่องนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้มันเป็นวิดีโอเรื่องยาวที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็เหมือนเดิมนะ สามารถถามเข้ามาได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ